บ้านรวยจริงไหม
วันนี้ผมให้พ่อให้แม่หมด คือเรื่องหุ้นอะไรเงี้ยเคยเล่นเจ๊งอะไรอย่างเงี้ย
บิตคอย
บิตคอยบวกตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ถือมากำไรตลอดเลย
การลงทุนนะครับอย่างแรกคือเอาที่ท่านชอบท่านไม่ได้ชอบคนเดียวหรอกอนาคตมันก็จะมีราคาไม่มีก็ถือว่าไม่เป็นไรแต่คันล่าสุดที่คุณซื้อคือคันนี้
ครับ BNR 34ใช่ครับ TRS ครับ
นามสกุลอะไร นะโอ้ยไอ้แม็กไอ้ ตัวยักษ์เขียวมาริโออ่ะเจอกูแล้วโอ้ย นี่ซื้อบ้านนั่นกี่บาทวะโอ้
เนี่ยพี่30 กว่า
แต่สภาพแต่งตัวไม่น่ามีบ้าน30 กว่า สวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนรับท่านผู้ชมเข้าสู่
สวัสดีครับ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 อย่าเพิ่งไปอยู่ก่อนอยู่ก่อน
เขาถ่ายไปแล้ว
ใจเย็น
เขาถ่ายตั้งนานแล้วเข้าสู่ Street Doc Main
สวัสดีครับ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 
เอางี้เลยเหรอ
Content ครับ ในสโลแกนรวมกันมันกว่า
โอ้ยอันนี้ ลูกพี่ผมลูกพี่ผม
แผลใครแผลมัน ไม่เป็นไร
แดกข้าวใช่ไหมล่ะ
นี่เพิ่งตื่นกันไป
แดก
อีกแล้ว
ปาร์ตี้กันไปปาร์ตี้ไป
ข้าวปาร์ตี้ได้
โอ้โห
ปาร์ตี้บ้านผม
นี่กู
ไปเร็วไปเร็ว
ไม่น่าออกมาเลย
มีอะไรเย็นๆไหม
นี่ครับพี่นี่นั่งนี่เลยครับพี่
ไป ไปด้วยกันเนี่ยไปเดินไปดูอะไรเย็นๆไปทางไหนวะเดี๋ยวมาเย็นๆก่อนคนละป๋องว่า
เออเรียวจริง
เย็นเจี๊ยบเลยป่ะ
เย็นชิบหายเลย ชาไปหมดแล้ว
นี่เห็นไหมนะ
แล้วผมเอาผมมาทำไมเนี่ย เกินไป
วันนี้เราตั้งใจจะมาถ่ายแม็ก โฮเอ็ม
เอาอะไร
ถือ ไปนั่งไป หมดเวลาแล้วไป สวัสดีพี่แม็กที
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยใครเรียกผมมาใครเรียกเราคุยกันเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั่น
ครับ
เรื่องทั่วๆไปคนนี้เรา ลงลึกกันนิดนึงบ้านรวยจริงไหม
ฮะ ก็ไม่ได้จน
ไม่ได้ลำบาก
ไม่ได้ลำบาก ก็คือ ก็แต่ว่าโอ้โหไม่ได้แบบพ่อให้เงินพ่อ spoil แม่ spoil อะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ผมให้พ่อให้แม่หมด
เดี๋ยวเรามาคุยกันอัปเดตข่าวล่าสุดที่ออกหน้าโซเชียลพวกคุณรู้กันไหมเนี่ยรู้ตัวว่าโดน
นานแล้ว
กี่ปีแล้ว
ก็ตั้งแต่เราทำเสื้อส่งไปจีน
ที่เราให้ฟัง
อีก อาทิตย์หนึ่งมาอยู่ยูนิมอลเต็มแล้ว
อ่ะ
แล้วตอนนั้นเราก็เหมือนตำรวจไปจับก็คือไม่ขายแค่วันนั้นอะต่อมามันก็ขาย
ปลอมของผมไม่รู้เข้าใจถูกไหมคือปลอมคือมันเอาชื่อเราเลย
ใช่
ไม่ใช่เอา inspiration ไป
เอาก็ไปหมดคือผมจับหมดอะถ้าเกี่ยวกับ ที่มีลายที่เราเซ็นลิขสิทธิ์ไว้มีโลโก้เรามีอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีเกี่ยวโลโก้เราเราจับหมดเลย
ไอ้ถ้าผมทำกางเกงแล้วมีลายสามแถบอย่างนี้โดนไหม
ดีไซน์บนเสื้อผ้ามันทำได้หมดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ได้ผิดลิขสิทธิ์เพราะมันเป็นดีไซน์ในการแบบลงในเสื้อผ้ากูจะทำ3แขกตรงนี้3แขกตรงนี้4แขกนี้มัน ไม่ผิดแต่มันผิดที่เอาโลโก้เราไปใส่
เคยไปสัมภาษณ์มิอุระ
เพนเดม
<coughs> มิอุระผมถามมิอุระว่า เฮ้ยคุณรู้สึกไงวะ กับการที่คนทั้งโลกอ่ะ เอาผลงานคุณที่คุณสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงคุณอ่ะเขาบอกเขารู้สึกไม่ดีหรอก
ครับ
แต่ทำอะไรไม่ได้แล้วผมถามไม่จับเหรอ
อืม อืม
เขาบอกเขาไม่จับอ่ะ จับเท่าไหร่ก็ไม่หมดก้าวตามก็ได้แค่ตาม
ครับ
ทำไปเถอะ
คือคนที่เขาไม่รู้เพิ่งมารู้จักแบรนด์เรา
ไปเอาเป็นของแท้
ไปหลอกเขาเป็นของแท้ไปหลอกขายเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ผมก็เลยแบบ
อันนี้เสียอันนี้เสียแล้วมาเสียถึงคุณ
ใช่ผมก็เลยแบบว่าตอนเนี้ย ทุ่มเท่าไหร่ยอมเท่าไหร่คือลงแผนกนี้หมดเลย
Max Hold'em นะครับก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์เครื่องแต่งกาย streetwear
ครับ
นอกจากทำเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแล้วการลงทุนของคุณ
ครับ ครับ
เรียกว่าธุรกิจอ่ะ
ครับ
มีอะไรอีกบ้าง
คือเรื่องหุ้นอะไรเงี้ยเคยเล่นเจ๊งอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็ไม่รู้จะลงทุนอะไร
บิตคอย
บิตคอยบวกนี่ตามอาจารย์โอมาเหมือนฝากแทนที่เราจะไปฝากแบงก์อ่ะผมคิดว่าแบงก์คือ
ดอกน้อย
ดอกน้อยแล้วมันเหมือนกับแบบเงินมันก็อยู่ที่อย่างเงี้ยแทนที่เอาเงินไปลงพวกนี้ดีกว่า
การลงทุนมีความเสี่ยง
ครับ
เคยเจ๊งไหม
ผมเล่นคริปโตครั้งแรกอาจารย์โอบอกตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ถือมา กำไรตลอดเลย
การจะเล่นคริปโตเคอเรนซีคืออย่าใช้เงินที่มันต้องเป็น fixed cost อยู่แล้วมาเล่นเพราะ
ใช่ครับ
มันเหนื่อยถูกไหม
เหนื่อยมันแล้วมันจะเครียด
มันต้องเป็นเงินอีกก้อนหนึ่ง
โอ้โหบางทีแบบมันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยประมาณ2-3 วันอะแต่ก่อนผมดูตลอดเลยจนเครียดตอนหลังลบแอปช่างแม่งไม่ดูแล้ว
ปล่อยทิ้ง
ปล่อยทิ้งเลยแล้วก็เราสมมติว่าเรามีเงินเก็บตรงนี้ส่วนตรงนี้แล้วก็ซื้อเติมเข้าไปซื้อเติมเข้าไปอย่างเงี้ยไม่ต้องดูราคาตลาดด้วยแล้วก็เหมือนกับแบบฝากไว้อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนการทำธุรกิจนะพี่โก้สมมติว่าคุณยังไม่ศึกษาอะไรมาแล้วแต่อ่ะอยู่ดีคุณจะทำแบรนด์ คุณจะทำแบรนด์เสื้อคุณลงเงินไปล้านหนึ่งคุณไม่ศึกษาตลาดคุณเข้ามาตลาดตอนนี้คุณเข้ามาตลาดตอนเช้าตอนนี้ใครจะทำแบรนด์เสื้อไปทีลงไปล้านหนึ่งเจ๊งขายไม่ออกอย่างผมทำเสื้อมาแรกๆอย่างเงี้ยก็คือเราก็กำไรอะไรมาอย่างนี้เรื่อยๆ
คุณจะชอบรถ คุณก็ต้องศึกษารถที่คุณชอบก่อน
ครับ ครับ
คุณจะลงคริปโตเคอเรนซีคุณก็ต้องดูว่าระบบปฏิบัติการของมันคืออะไรสุดท้ายการลงทุนมันมีความเสี่ยงมันต้องศึกษาเรื่องการศึกษาอันนี้สำคัญนอกจากคริปโตแล้วคุณก็สะสมรถเหมือนที่เราเคยคุยกัน
ครับใช่ คนอื่นบอกผมลงทุนรถก็ผมก็คิดว่าเอาดีกว่าเงินไปทำอย่างอื่นอะ
ไม่มีคันไหนตกสักคันเลยนะแม็ก
กำไรทุกคัน ผมบอกแม่ไง
อ่ะจริงไหม เราเห็นภาพเขากับ Lamborghini Ferrari Porsche Benz เราเห็นภาพแบบนี้
เข็ดแล้วครับเข็ดแล้วไม่เอาแล้ว
เฮ้ยมันเริ่มเข้าตาเว้ยแล้วเข้าตาไม่หยุดในการซื้อไม่เลิก ถูกป่ะศรัทธาของนั้นคือขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นแต่เสือกซื้อ iX7 ไปดูของสะสมอีกอย่าง
อันนี้ก็เก็บรองเท้านี่รองเท้าหมดเลยรองเท้าหมดเลยอย่างเนี้ยผมซื้อมา50,000มี50คู่ทั่วโลก
ไอ้สุลต่านก็มีอย่างเงี้ย
ไม่มันเป็นเพชร
อ๋อเป็นเพชรสุลต่านไม่เป็นเพชรนี่
ใช่อันนี้จากโรงงานเลยทำกับมันทำให้ที่อเมริกาตอนนี้เขาขายกันล่าสุด150,000ผมซื้อมา50,000อันนี้เป็น
จอแดน
Travis Scott ไง ที่เขาไปขึ้นคอนเสิร์ตแล้วไม่ยอมหยุดแล้วคนตายอ่ะคนตายอ่ะ
อ๋อล่าสุดเนี่ยเหรอ
ใช่
ที่คุณโพสต์รองเท้าคุณก็มีนี่
แล้ว เหมือนกับแบบว่าเขาไม่ได้ทำกับไนกี้แล้วราคามันก็ขึ้นนี่อันนี้ไงที่พี่โก้ใส่ครั้งที่แล้วอันนี้ก็แพงอันนี้ที่เป็นล้อผมไง
คนพูดถึงเยอะมากเลยอ่ะ
ตอนซื้อ 6-7 หมื่นตอนนี้มัน300,000 กว่า
ไม่แต่รองเท้าผมถามอย่างนี้ในฐานะคนไม่เคยเก็บรองเท้าอ่ะ
ครับ
มันเก็บยังไงอ่ะมันสุดท้ายไม่รู้
ก็เก็บอย่างนี้ไงก็ใส่ตู้
สัตว์เอ้ย
อ่ะอันเนี้ยพี่ดูสภาพนี้พี่ว่าต้องทิ้งปะล่ะลองคิดดูเมื่อ7 ปีที่แล้วรองเท้าคู่ละ120,000แล้วพี่ดูตอนนี้พี่ว่าเก็บได้ปะ
ทิ้งดิ
<laughs> ทิ้งดิ
ทิ้งป่ะ
ทิ้งดิแต่จริงๆแล้วมันห้ามโดนอากาศจริงๆที่เขาเก็บกันน่ะเขาจะแรป แบบแรปใส่แรปอาหารน่ะสุญญากาศ ไอ้ที่ผมซื้อมายังเป็นแสนอัพหมดอย่างเงี้ยก็แสนกว่าอันนี้ก็ประมาณ 5-6 หมื่นคานิวัลเนี่ย100,000
อันนี้กองที่เขาเคยดูไปแล้วของเล่นนั้นขึ้นหมด
ครับมันก็มี คอใช่พวกคอสิ่งนี้ขึ้นหมดเลย
นี่ของลูกเหรอ
มานี่ของผมเองครับใช่
แล้วห่มผ้าไหมหนาวเหรอ
<laughs>
ไอ้เหี้ย เจ้าแม่มังกรไม่ใส่กางเกงในวะ
ผมเข้ามาในวงการรถเนี่ยผมได้งานจากรถเพียบเลยนะได้งานนิสสันไทยแลนด์ GTR ที่เพิ่งออกไปได้งานจากได้ทำเสื้อให้พี่กิตสกายแกลเลอรี่เนี่ยออกอาทิตย์หน้าและได้งานกันเนี่ยอีมิยาลงทุนไหม
อาจจะมีงานหนึ่งเลย Street Dog
โอเคผม
ไอ้บังโทษทีว่ะเพื่อน
ก็ได้งานด้วย
มันต้องก้าวข้ามนิดนึงว่ะบังไว้
ผมก็ได้งานเกี่ยวกับรถอะไรมาเยอะเลยครับอันนี้ก็จะเป็น
นี่ปืนจริงปืน BB
พารานปืนจริงหมดเลย
ไอ้เหี้ยแล้วนึกว่า BB กูจะยืมจับหน่อย
ปืนจริงหมดเลยใช่ซื้อมาแสนกว่าบาทตอนนี้ก็แน่มัน 5-6 แสนมันเป็นปืนของจอห์นวิกภาค3
เดี๋ยวกูชอบเลยเพิ่งเมื่อคืนกูเพิ่งดูภาค2 มา
ใช่ ที่เขาเพิ่งพูดเลยว่าตอนนี้ใช้ปืนอะไรดีตรงเนี้ยไอ้พวกตำรวจมันมีเกาะอะไรอย่างงี้ตอนบุกเข้าไปไง
มันมีเกาะ
นี่ Combat Master ใช้อันนี้เรายื่นเลยผมก็เลยแบบเช็ค
มันมีลูกว่ะมีลูกว่ะมีลูกว่ะ
ต้องหามาให้ได้ มีครับมี
มึงเช็คดีๆเอาลูกออกก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวลั่น
ไม่เวลาจับปืนให้ อย่างนี้จะปลอดภัยโอเคจับไว้อย่างนี้
อย่างนี้นะ
ครับพี่ เดี๋ยวลองตกครับ
ปล่อยได้ปล่อยได้ ผมไม่เข้าไกลอยู่แล้ว
ภาค2ที่เข้าไปในคนฝรั่งเศสอะที่เข้าไปชุดตัดเสื้อผ้าที่ให้เหรียญไปแล้วคนแก่ตัดอะ
ขอของ เปิดงานหน่อยได้ไหม
ของหวานของหวานอ่ะ
มีปิดงานไหม
นี่ กระบอกนี้เลย Glock Combat Master ครับ
ก็ในเมื่อปืนพวกนี้มันต้องมีใบพกถูกป่ะ
ครับ
ซึ่งอย่างเงี้ยมันพกไปไหนไม่ได้
พกได้ถ้าปืนเล็กผมพกไว้อย่างเงี้ยผมก็จะแยกแม็กกับกระสุนไว้ปืนก็อยู่ตรงนี้ ก็คือเราไม่ได้ใส่เข้าไปในรังเพลิงผมยิงก็คือแม็กก็คือใส่กระสุนรอไว้ แล้วก็ปืนก็จะวางไว้อยู่ตรงนี้
คุณต้องไปสอนผมผมอยากเท่อะ
เน้นท่าสวยใช่เขาบอกว่าไม่แม่นเห็นป่ะในคลิปเขาจะไม่มีเห็นเป้าเน้นเท่อย่างเดียวใช่ถ้าตอนวิ่งนะ
ผมจะแบบเนี้ย ผมจะแบบเนี้ย
ยิงเสร็จปุ๊บ นี่กระสุนออกมานี่ไง เวลาชักแม็กปืนเช็ค
โทษ ไอ้ใช่ไม่ทำไมไอ้เฮียกูนั่งดูไอ้สัตว์มึงกดไก่ง่ายกว่ามึงจะนิ้วก้อยทำไม
ไม่ทำไกลเพื่อเช็คกระสุนว่ามีในรังเพลิงเท่าไหร่นี่ไงดูอย่างนี้แล้วก็
มึงดูแม็กท่าโอเคผมดูอยู่แม็กเขาจะท่าแบบใส่แว่นเขาจะแบบ
พวกนี้ไหม
มาเขาแบบแต่ไอ้ตูเนี่ย แล้วนี่เขาแต่งตัวเต็มยศนะ
เขาเก่า นะฮะ
หล่อเลยไอ้ตูนไปเขาแตะเดินอยู่เงี้ย
อันนี้มันโครงเดิมมีแค่หัวกะโหลกนอกนั้นของแต่งหมดเลย
ไอ้ปืนนี้มันคือปืนอาวุธสงครามป่ะครับหน้าตามันเหมือน
ไม่ใช่ครับปืน AR9 ใช้ลูก9
มันก็คือปืนแบบนี้แต่ว่าไปต่อหัวต่อท้ายกันเอาถ
ใช่ ใช่คูรับแต่ของแต่งทุกชิ้นเลย
กไหมครับ ดูท่าเขาจอห์นวิกเนี่ยต้องมีเอียง
นี่สมมติว่าอันนี้คือเล็งไกลไงถ้าศัตรูอยู่ใกล้เราก็เอียงเอียงเพื่อดูอันนี้คือ scope ใกล้อันนี้ scope ไกล
เฮ้ยเราออกจากห้องนี้กันเถอะมันน่ากลัวห้องนี้
ครับได้ครับได้ครับ
ไม่ชอบคือจริงๆผมไม่ค่อยชอบปืนผมไม่ชอบความรุนแรง ผมชอบมีด
มีก็มีจอห์นวิก
เฮ้ยเทปนี้ Street Doc main content รวมกันมันกว่าแม่งดีว่ะแม่งรวมทุกอย่างมันที่หายเลยว่ะ
นี่ที่จอห์นวิกใช้ใน รถไฟเลยเขาสีดำแต่ว่าอันนี้เป็นสีพิเศษอันนี้จะเป็นสีม่วง นี่ <laughs> นี่แมนคอนเทคคมมากเลยนะ
จอห์นวิกมันล้วงมาจากข้างหลังงี้จ้องกันในรถไฟฟ้าเสร็จพอคนเริ่มลงหมดก็มาข้างหลังมาปุ๊บกล้องแคบ CU ตรงมีด
ดันแรงๆดันแรงๆ
นี่ดันขึ้นมาอย่างเงี้ย
ไอ้นั่นไม่ตายนะอาจจะมาภาค4ภาค5อะไรอย่างงี้ไม่แน่ใจเหมือนแบบจอห์นวิก
อาจจะมาช่วยพระเอก
อันนี้ผมชอบดูหนังแล้วแบบจินตนาการไปต่ออะไรอย่างเงี้ย
คือผมว่าอย่างแรกนะท่านผู้ชมครับที่เราดูในคอนเทนต์ของ Street Doc รวมกันมันกว่ามาสุดท้ายเนี่ยบอกท่านผู้ชมก่อนการลงทุนนะครับอย่างแรกคือเอาที่ท่านชอบอย่าไปคิดว่ามันจะมีมูลค่าเล่นสิ่งของที่ท่านชอบท่านไม่ได้ชอบคนเดียวหรอกแต่สุดท้ายพอเล่นเสร็จปุ๊บ
ครับ ครับ
พอท่านรักษาให้มันดีหน่อยอนาคตมันก็จะมีราคาไม่มีก็ถือว่าไม่เป็นไร
มันเป็นความสุขของเราพี่
สิ่ง ความสุขท่านได้แล้วคือท่านได้มีมันท่านได้เล่นกับมันนั่นก็คือความสุขแล้วแต่คันล่าสุดที่คุณซื้อคือคันนี้
ได้ครับครับ ใช่ครับคันนี้ครับ
มันคือ Sky Line
ครับ
R34
BNR 34ใช่ครับ
นามสกุลเขามีอะไรนามสกุลต่อนะอะไร
CRS ครับ หน้าอะไรฮะ
ต้องมีนะ CRS ขับแมน
Clubman Respect ครับ
เห็นไหม
คันนี้มันจะเป็น CRS เนี่ยคือการที่เอา R34 เอาเข้าไปแต่งที่ Omori Factory คือการใส่ part ของ Z จูนบ้าง part ของ S จูนบ้างเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นชุดแต่งเอามารวมๆกันก็คือออกมาเป็นรุ่น CRS Clubman Respect แล้วคันนี้ประวัติมันก็คือเป็นของพี่กิต เป็นรถเจ้าของพี่เข้าใจ
Sky Gallery
feel ป่ะรถเจ้าของสำนักอ่ะเขาทำออกมา
คันนี้มีอะไรบ้างที่อยากจะนำเสนอ
อ่ะให้ดูข้างใน
เดี๋ยวนี้ไอ้นี่กลิ่นนิสสันหัวเกียร์ไทเทเนียม
มันใช่เลย
หมายจริงสครับผงสครับเพจดีเว้ย
ครับ
เฮ้ยดูเครื่องหน่อยเว้ย
ไป
ดูว่าเรียบร้อยไหม นี่เป็นคาร์บอน
ครับคาร์บอน ชิ้นนี้ก็คาร์บอนแล้วก็หม้อน้ำกำลังมาหม้อน้ำสั่งของนิสโมไป
ให้มันเข้าไปในทิศทางเดียวกัน
เป็นนิสโมหมดเลยใช่ครับ
ทิศทางเดียวกันค้ำโอโมริไทเทเนียมแฟคทอรี่
ครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวมีกองคาร์บอนมา ที่สั่งไปแล้วที่เจ้าของเก่าเขาสั่งไปอันนี้จะเป็นเทอร์โบชุดแรกที่เป็นของนิสโม
รถก็แพง
ผมพาพี่โก้ซิ่งเนี่ยพี่โก้พาคนอื่นซิ่งแต่วันนี้มาบ้านผมผมจะพาพี่โก้ซิ่ง
ไป ได้เหรอ ขับได้เหรอ
ได้ นี่ไงคันนี้เลย
แล้ววันนี้กูมาบ้าน ระดับเซเลบริตี้
โอ้โห
สาย streetwear เข้าสู่วงการรถอย่างเต็มตัวกูต้องมานั่งรถโกคาร์ท ลัมเบอร์กินี่ไม่กูไว้ใจมึงได้เปล่า
โอ้ย ได้พี่ผมขับทุกวันผมพาลูกผมไปเที่ยวทุกวันพี่
แม็กกูถามจริง คือ นั่นลูกมึงไงลูกมึงตัวเล็กไงเฮีย
<laughs> กดเปิดข้างหลังครับพี่
แล้วกูต้องนั่งไงอะ
นั่งงั้นเลยพี่
เราต้องเหยียบยังไงอะแม็กไอ้แม็กกูซื้อไอ้แม็กเร็วไปมั้งไอ้แม็ก เร็วไปแม็กเร็วไป แม็ก
เบาพี่เบาเบา เชื่อว่าผมดิฟได้
มึงอย่าเร็ว ไม่กูไม่เชื่อมันติดตีนกู ไอ้แม็ก แม็กบางทีเร็วไปลูก
เร็วไปโอเคโอเค
แม็ก บางทีมันเร็วไปแม็ก
เราต้องวัดใจว่าใครจะหักก่อนไงพี่
บอกตรงนะ กูจะต้องโดนคลิปไอ้แม็กไอ้
ครับ
มึงจะจอดรับโทรศัพท์กลางถนนไม่ได้ ข้อแรกนะ
พ่อโทรมาพี่ต้องรีบรับพี่
เข้าใจแต่มึงไม่มองโอ้ยโอ้ย โอ้ยนะโอ้ยไอ้แม็กไอ้เหี้ยไอ้
ใช่ครับ
ไอ้ตัวยักษ์เขียวมาริโออ่ะ
สวน
นี่ผมเจอกูแล้วโอ้ย หมดแรง โอเคขอบคุณพี่แม็กด้วยขอบคุณที่เปิดบ้านนะครับ
ครับขอบคุณครับมาได้ตลอดเลยครับ
มาได้ตลอดนะพูดเองนะ
ครับ ได้พี่
พวกกูมาแล้วเละเทะนะ
มาเลย
ได้ข้อคิดกันไปนะครับก็อะไรที่ดีก็เก็บนำมาปรับปรุง
เอาไว้พี่
อะไร
เอาไว้เก็บ
ไม่เอา
ได้ให้เอาเลยพี่เอาเผื่อมี
ไม่เอา เก็บไปทำไม ไม่เอา
เรื่องมีอะไรไง
ไม่เอาไม่ผมไม่คนไหว้คนใครมีคำถามแล้วก็ตอบไว้ข้างใต้นะครับเดี๋ยวแม่เข้าไปตอบวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับขอบคุณแม่ขอบคุณครับ
ได้ครับได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้เชษไอ้เหี้ย